เต็มคำเต็มปากเลยบ่นี่แสบบ่ ฮะ แสบบ่นี่ ลักของเพิ่นกินนี่แสบบ่ กินแล้วก็บอกเลขนำเด้อ งวดนี้เด้อ ได้ยินบ่ บอกเลขก่อนเด้อ กินแล้วก็หัดบอกเลขนำแน่ เป็นหลักของเพิ่นลงมากินน่ะ ก็บอกเลขนำเด้อ เฝ้ากินได้ หมาแย่งได้นี่ บักต่องจำศีลล่ะ มันมานครับงวดนี้ ลุ้นเลขไปด้วยกันครับกับแมวเจ้าที่ <laughs> แมวเจ้าถิ่น แมวนำโชค 16 กันยายน 65 ครับโอ้เต็มปากเต็มคำเลย เอาแสบกับแสบอ่ะ แสบบ่ แสบบ่ แต่ว่าอยู่ในหัวเพิ่นคล้ายๆเลข 11ไหม นะครับ ในหัวคล้ายๆเลข11คล้ายๆ611ไหมในหัว คล้ายๆ6อะไรครับคล้ายๆ116บอกเลขบ่นี่ อยู่ในหน้าผาก คือเลข6เลย นั่งเห็นอย่างนี้ฮะ นั่งบอกเลขบ่ อ้าว คนละถ้วยเลยบ่นี่คนละสารเลย นี่เคยเห็นแมวเจ้าที่บ่ครับนี่ เฮ้อแมวเจ้าถิ่น <laughs> บ่แม่นแมวเจ้าที่เด้แมวเจ้าถิ่น สงสัยสิมาบอกเลขครับงวดนี้ บอกเลขบ่ ฮะ มาบอกเลขบ่ เห็นไหมครับ ปกติบ่ได้ขึ้นมาศาลนะครับนี่ ปกติจะอยู่แต่บนบ้าน ฮะมาบอกเลขบ่ฮะ นี่ ของแท้ครับ แมวบอกเลขของแท้ บ่เคยขึ้นศาลนะครับนี่ โดนแห้งครับ ตั้งแต่ ปีที่แล้วครับเพิ่นบ่เคยขึ้นศาลเลยอันนี้มาขึ้นศาลครั้งแรกเลยนี่ ในรอบหลาย หลายเดือนครับ เกือบเป็นปีครับบ่เคยมา สงสัยสิมาบอกเลขครับนี่ ออกแท้ๆแล้วงวดนี้ อ้วนแห้งครับ แจ็คทองบ่ทองครับแต่ว่าอ้วนแห้ง ตัวแม่เลยครับนี่ ทอง แมวแมว แมว บอกเลขได้เร็ว ออกบ่ บอกเลขแน่ ใหญ่แห้งครับนี่ สงสัยสิมาบอกเลขได้นี่มื้อนี้วันพระได้ครับนี่ มื้อนี้วันพระ และก็มื้อคืนครับ ประมาณ ตี 2ครับมื้อคืนนี่ จักเพิ่นบอกกับไผ บอกผู้เดียว ประมาณตี 2จักเพิ่นบอกว่าไผงงแงงงแงงงแงงอยู่บนบ้าน เดี๋ยวสิมาบอกเลขกันรีบ่นี่ ตัวนั้นใหญ่ครับสีขาวตัวแม่ อันนี้ตัวผู้อันนี้รุ่นหลานครับนี่ แมวสองตัว ตีเป็นหยังเลขหยังนี่ สองแมวบ่ <laughs> เห็นไหมครับมันยังอ้วนเลย ไปละ สงสัยหิวเข่าครับ มวนปัญญังวะนี่ แมวก็เก้า มีสองตัวกับ92บ่ พากันนั่งเห็นยัง 92 90 91ไหลไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิเป็น97บ่ อันนี้ซื้ออย่างนั้นนี่ บักต้อง <laughs> บักต้องไก่ทอง ต้อง บอกเลขนะ ออกบ่นี่ออกบ่ เฮ้ย คือบ่น้องวันนี้นะ <coughs> ออกบ่ เฮ้ย ถามเลขคันนี้เลย อันนี้ เมวปลาได้ครับนี่ แมวหน้า เมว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  นี่ครับ นั่งอยู่คนละมุม <laughs> นั่งคนละมุม อันนี้ฝั่งหนึ่ง อันนี้ฝั่งหนึ่ง อันนี้โตหนึ่ง อันนี้โตแม่ครับ <laughs> อันนี้โตผู้ หรือว่าเพิ่นสิมาบอกเลขอะไรบ่ครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 65 แมวครับ แมวนำโชคครับ เพิ่นอ้วนแน่ครับ ทั้งอ้วนนำ เหมือนกับจะท้อง แต่ว่าก็บ่ได้ท้อง แต่อ้วนแฮง หรือจะท้องบ่ นะครับ หาเลขบ่อื่นยากครับนี่ หาในแมวนะครับ มาหาเพิ่นบอกเลข เอาใกล้ๆ นะครับนี่ แมวเจ้าของ ถ้าบอกถืกก็สิได้กินข้าว ถ้าบอกบ่ถืกก็สิได้กินก้าง มื้อนี้เป็นวันพระครับ วันพระที่ 10 ถือว่าเป็นพระใหญ่ครับ มื้อนี้วันเข้าสากลาวครับ หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคบ่นี่ ปกติเพิ่นก็จะอยู่แต่บนบ้านครับ จะบ่ลงมาเลยนี่ มื้อนี้แปลกครับ อยู่จู่ๆ ก็ลงมา ในรอบตั้งแต่แม่ผมเสีย แม่ผมเสียเนี่ยจะครบ 1 ปีแล้ว เพิ่นก็บ่มาเลย นี่ มื้อนี้แปลกแฮง ลงมาฮอดพี้ มาขึ้นฮอดศาลครับ เดี๋ยวสิมาบอกเลขบ่ ออกบ่นี่ หาออกบ่ ถ้าออกก็บอกดีๆ เด้ สิได้ซื้อ เคยเห็นหมูหันบ่ บอกบ่ถืกก็เป็นแมวหันได้บ่นี่ บรรยากาศตามทุ่งนาครับ มื้อนี้ดีครับ ฝนเพิ่นหยุดตก ปกติฝนจะตกตลอด 24 ชั่วโมงครับ หลายมื้อเลยได้นี่ ไปแล้ว นี่ครับ อ้วนแฮงเห็นบ่ เมวเมวเมว ไปใส่แต่มันเปื้อน บ่ต้องขึ้นเฮือนเด้อ บ่ต้องขึ้นเฮือนเลยนะ เออ ไปเลย เก็บเสื้อผ้าไปเลย บ่ต้องมาดอก ขี้คร้านเลี้ยง เออ ไปหากินหญ้าพุ้น บ่ต้องมานะ เออ ปกติจิบ่อยู่แต่บนบ้านนะ บ่มีเวียกถ่ายบ่กบนา บ่มีเวียกครับ มื้อนี้ก็เลยถ่ายแมว บ่แน่นะครับ อาจจะออกก็ได้ครับ 9 อาจจะมาก็ได้เด้ แมวก็คือ 9 เนาะ สองแมวก็อาจ หรืออาจจะเป็น 99 บ่ นี่ครับ นี่อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าปกติเป็น 9 แมวสองตัวเป็น 92 แต่ว่า 92 ก็คือสิออกยากครับ ก็เลยเป็น 99 9669 บ่ มึงแต่ละครับ เพิ่นพากันเฮ็ดหยังนั่น ลองพิจารณาเบิ่งครับ แต่สำหรับผมเนาะ ผมก็ตีเป็น 91 92 90 ไปแหละ 96 ครับ 69 90 91 92 69 ถ้าเลขสามตัวก็ 961 963 964 ไป ครับ นี่เลขแมว เอาเลขมาใส่บุ คิดอยากบอกซื่อๆครับ คิดเอาซื่อๆ แมว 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 มาเด้อ เมือเด้อ ครับ บ่มีหยังบอกครับ มื้อนี้วันพระ กะสิเงียบๆหน่อยนึงครับ กะนิ่งๆไว้ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 65 ให้ทุกคนมีโชคมีลาภครับ ซื้อเลขใดก็ซ่าง ก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ ซื้อเลขใดก็ขอให้ถืกนะครับเนาะ เลขที่ว่าทุกคนซื้อไว้ ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ครับ ถืกหรือจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้ครับ ขอให้ได้มีเงินทองใช้ มื้อนี้วันที่ 10 วันพระ ตรงกับวันเข้าสากใหญ่ เผื่อเลขแมวตัวนี้อาจจะมาให้โชคครับ นะครับ แมวบ้าน แมวป่า แมวนา อันนี้กบนา แมวกบนา <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มันๆ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนะ บอกเลขแหน่เร็ว ทอง บอกเลขแหน่ เอาสามตัวเลยเด้อ งวดนี้เด้อ ขอสามตัวแบบบ่ต้องกลับเด้อ นะครับ มาบอกเลขก่อนค่อยไปเร็ว พ่น ไวปานหยัง จะไปลักกินปลายะตายายบ่ ฮะ พากันนัด เอา คนละถ้วยเลยบ่นี่ คนละศาลเลย นี่เคยเห็นแมวเจ้าที่บ่ครับนี่ เฮ้อ แมวเจ้าถิ่น <laughs> บ่แม่นแมวเจ้าที่เด้ แมวเจ้าถิ่น สงสัยสิมาบอกเลขครับงวดนี้ บอกทุกคนให้ถืกเด้อนี่ แต่บอกบ่ถืกเป็นแมวหันเด้ บ่ต้องมาหันหลังให้เลยนี่ นี่ครับ สิมากินปลาบ่นั่น นั่น อย่าไปกินของพระภูมิติล่ะ เดี๋ยวก็เจ็บท้อง เดี๋ยวก็เจ็บท้อง บ่ขออนุญาตนั่น เออ นั่น ขาบเลย นอนเซยบัดนี้ สงสัยสิมาบอกเลขครับ ไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วบัดนี้ เมืองทองแล้วครับ